<coughs> สวัสดีครับ ฝากเตือนนะ พวกมึงอะสอนกัน สอนให้รู้อะแค่รู้อะไรนะ แล้วก็ยึดเอาความรู้นั้นไปสอนต่อเลย พวกมึงกำลังสร้างกรรมวิบากให้ตัวเอง แล้วก็ให้คนอื่น ผูกกรรมกันไปให้ดีพวกมึง สอนให้กันรู้ ยึดเอาความรู้ แล้วก็หลงพากันไปสอนต่อ ไปกระทำกันเต็ม นั่นแหละ ไม่รู้ตัว กูจะบอก แทนที่มันจะหมดอุปาทาน ดันไปยึดมั่นถือมั่น สอนให้กันยึดมั่นถือมั่นความรู้ชนิดนั้น แล้วไปเผยแพร่ต่อ มึงบ้าไปแล้ว แล้วก็หลงกันอยู่ตรงเนี้ย เต็มกันอยู่นะ ยิ่งไอ้ตัวหัวโจกมันเลย ไอ้ธีระอะ เอาคำพูดของกูไปพูดจนหมดเลย มันแกะสลักหมดนะมึงอะ แล้วไปสอนให้คนจำ คนหลงตรงนี้ แล้วก็ออกมาเผยแพร่กัน เป็นไวรัส ปัญญาอ่อน กว่ากูจะตรัสรู้ธรรมมาเรียบเรียงเนี่ย มึงเอาไปปู้ยี่ปู้ยำพวกมึงอะนะฮะ นี่ถ้าพุทธเจ้าท่านนั่นนะ ไปเขียนพระไตรปิฎก แล้วก็เอาคุณวิเศษไปให้ท่านนะ โอ้โห ถ้าท่านอยู่นะ แล้วก็ไปสอนทำสมาธิฌาน 4 ฌาน 8 อะไรเนี่ย โอ้โห สาวกพวกนี้ท่านคงตะเพิดอะนะฮะ เนี่ยไปสอนเนี่ยเอาความรู้ตรงนี้ไป มันใช่เหรอ รู้แล้วอย่าไปบอกคนต่อเนี่ย ไปสอนให้เขาจำ ให้สอนเขาหลงมโน ไปสะกดจิตให้เขารู้ โน้มรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เกิดเวทนาขึ้นมาตัวหนึ่ง เกิดความยินดีพอใจยึดมั่นถือมั่นพอใจแค่ตรงนั้น พาคนหลงกันไปหมดนะฮะ แล้วก็ไปสนับสนุนเขาเพราะความไม่รู้ของมึงไง ไอ้ธีระ ไอ้คนออกมาทำคลิปไอ้เนี้ย มึงถามเขาหรือยังว่าเดี๋ยวรอเวลาสัก 5 ปีให้เขาไปใช้ชีวิตดูก่อน กูว่าไม่ถึง 5 ปีหรอก ลองให้เขาไม่ต้องรู้อะไรนะเนี่ย ให้เขารู้ ได้ความรู้ตรงนั้นแล้ว ให้เขาไปใช้ชีวิตสักปีหนึ่งนะ กูเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะ พวกลูกศิษย์หลายๆ คนจะแค่ตื่นรู้ กูเอามาออกคลิปออกอะไรเนี่ย กูบอกว่าอย่าประมาทในธรรมนะเว้ย ฟังอาจารย์ต่อไป บางคนประมาทในธรรมนะฮะ ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว กูไม่ทำ ถ้าไม่ถึงที่สุดกูจะไม่เอาออกคลิปนะฮะ เพราะอะไร สุดท้ายมันไปได้แค่ความจำมันฟูไอ้ตัวเนี้ย <coughs> ออกไปทำคลิปไปเป็นเหมือนอะไรอะ พวกไอ้ลุงชงลุงชาลุงอะไรเห็นไหม ออกมาหากูเพื่อต้องการสร้างตัวตน ดีว่ามันทำ TikTok ทำ YouTube ไม่เป็นในพวกเนี้ย ถ้ามันตามเป็นมันก็คนโลดแล่นเนี่ย เห็นไหมฮะ เอาความรู้ความจำสอนให้กันพอใจในยินดีในความรู้ตรงนี้ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ระบาดไปหมดเลย เห็นกูหยิบขวดหยิบน้ำหยิบอันนู้นหยิบก้อนหินมาแสดงธรรมเขียนกระดงกระดานแม่งเอาไป เผยแพร่กันไปก๊อปปี้กันหมดทั้งที่ไม่ได้รู้จริงอะ ไม่ได้มีปัญญาจริงๆไม่ได้ตรัสรู้องค์ธรรมจริงๆจำเข้ามาแล้วก็มาทำพากันไปหลงตรงนั้นคนไปหลงตรงนั้นตรงนี้พอมีคนมายกยอสรรเสริญก็ฟู โอ้ยตายสิ่งที่อาจารย์วิทย์ทำมาทั้งหมดเนี่ย แทนที่จะช่วยสัตว์โลกกลับมาโดนไอ้พวกเนี้ยปูยี่ปูยำเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย องค์ตรัสรู้ธรรมของพระองค์ทั้งหมดนะเมื่อ 2,000 กว่าปีเนี่ยก็ไอ้สาวกพวกเนี้ย ที่แอบอ้างพระองค์โดยไม่ศรัทธาพระองค์จริงๆ ปูยี่ปูยำแก่นคำสอนก็ ของพระองค์ก็เลยไม่หลงเหลือ กลายเป็น เปลือกกับกระพี้เข้ามากบ พิธีกรรม นะฮะ เอาสิ่งที่พระองค์พูดปฏิจจสมุปบาทไปเขียนแล้วก็พากันยึดมั่นถือมั่นสังโยชน์พากันยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าพากันยึดมั่นถือมั่นตีความผิดมรรคมีองค์8โภคียธรรม37ประการทำลายเสื่อมเสียหมดเลยไปแบ่งแยกกันหมดเลย นี่นะฮะ สิ่งที่พระเจ้าพูดไว้กาลามสูตร10ท่านก็บอกไว้ดักไว้ทุกอย่าง ดักไว้ดักพวกมันไว้มันก็ยัง หาช่องไปไอ้พวกมันไปไม่ถึงแก่นธรรมเนี่ย แต่แก่นธรรมของที่พระพุทธเจ้าค้นพบมันมีอยู่ตลอดกาลเลยแต่มันจะไม่มีสมมุติบัญญัติแค่นั้นเองพอพระองค์ พอมันไม่มีใครสืบทอดต่อเห็นความจริงตรงนี้ นะฮะ มันก็เลยหลงกัน <coughs> เหมือนเซนนะฮะผมจะ พูดเลยตั้งสมัยมหากัสสปะเนี่ยเขาเห็นธรรมจริงนะฮะอานนท์เนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาโยงมาเป็นเซนได้ยังไง มันอุปมามายังไงสตอรี่มายังไงไม่รู้ เซนทุกวันเนี้ยหลังๆมาที่ว่าตั้งแต่ ตักหมอมาเนี่ยทำไมมันมีฌานวะ ทั้งที่เป็นพระอรหันต์แบบเซน บรรลุธรรมแบบเซนแล้วเสือกมีฌานเข้าฌานได้ ซึ่งมันขัดแย้ง ในสิ่งในแก่นที่พระเจ้าพูดไง คือฌานเนี่ยมันอยู่ใน ระดับสมาธิมันอยู่ในสังโยชน์นะฮะ ถ้าพ้นสังโยชน์ไปแล้วมันเป็น วิมุตติหลุดพ้นแล้วอะฮะมันเป็นความสงบที่ปาณีตแล้ว สงบจากโลกอะ จาก มานะอุทธัจจะจากสังโยชน์อะ มันเป็นอุเบกขา ในเมื่อเป็นอุเบกขามันวางเฉยทั้งหมดแล้วเนี่ยมันรักษาอะไรไม่ได้มันพ้นจากสัญญาสังขารมันจะกำหนดฌานกำหนดอะไรไม่ได้รูปปราคะรูปปราคะไม่ได้ไงกำหนดสมาธิแล้วรักษาเข้าไปดิ่งในฌานมันทำไม่ได้ไงเพราะสติมันตื่นแล้วอ่ะ มันไม่สามารถดับสติตัวนี้ได้ไงคนที่เข้าฌานมันดับสตินะ ผมถึงบอกว่าไอ้ที่เข้าฌานเนี่ยมันฌานจริงหรือเปล่าหรือเขานั่งวางเฉยอยู่ คนจะนั่งวางเฉยได้นานขนาดไหนถ้ามีสติอยู่มันก็ไม่เกินชั่วโมง นะฮะสูงสุดชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอ่ะ พวกนี้ยังเข้าฌานดับขันธ์ตัวแข็งตัวนั่นอยู่ตายไปยังกลายเป็น ตัวแข็งอยู่เป็นหินอยู่ไม่ใช่ ผมนึกบอกว่ามันขัดแย้งมันย้อนแย้ง พวกไอ้เบ้ยหลานไอ้ตั้งหมอ พอจะ ดับขันธ์เข้าสมาธิเข้าฌานแข็งตาย มันก็ไปเลยไปตรงกับพระไตรปิฎก ที่ว่าพุทธเจ้าท่านเข้าฌานสี่ไม่ท่านไม่เอาพระองค์ไม่ได้เข้าฌานสี่พระองค์อ่ะผลจากฌานรูปฌานอรูปฌานหมดแล้วพระองค์ดับขันธ์พระองค์ก็มีแต่ตัวปัญญาเนี่ย สติปัญญาที่มันตั้งมั่นอยู่มันก็มองเห็นตัวเองอ่ะมันปิดตาปิดหูมันก็มองเห็น เวทนาตัวเอง จนถึงนาทีสุดท้ายเพราะพระองค์ดับอุปทานแล้วเนาะ มันจะไปเข้าฌานได้ไงฌานยังเป็นอุปทานอยู่อะสมาธิยังเป็นอุปทานอยู่อะถ้าเข้าได้นะ ผมว่าผมก็ทำสมาธิเนี่ยผมนั่งเฉยๆหลับตาอย่างเงี้ยนิ่งๆเฉยๆไม่คุยกับใครไม่ไหวติง เฉยๆ จนเมื่อย ก็ขยับตัว นอนบางทีก็นอนทำ เฉยๆวางเฉยไม่สนใจอะไรสักอย่าง รับรู้อยู่ในสภาวะเดียวแต่มีสติอยู่ แค่นั้นน่ะ จะทำได้แค่นี้ ถ้าสติหายคือหลับอย่างเดียว นะฮะ <coughs> เนี่ย พวกเนี้ยมันหลงกันอยู่อย่างเงี้ย แล้ว พอหลังพวกนี้มาพวกเผยแพร่เซนมาโอ้โหเอาจิตว่างจิตเดิมแท้อะไรนุ่น พุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นสุญญตาธรรมอะไรของพวกมึงอะมึงบ้าแล้ว พุทธเจ้ากูไม่เชื่อว่าพุทธเจ้าพูดเรื่องสุญญตา สุญญตาเป็นภาษาบาลีไหม คำว่าความว่างเนี่ย พุทธเจ้าตรัสไว้นะ ในความว่างเนี่ย มันมี สิ่งต่างๆมากมายนั่นแหละคืออาสวะของเธอเลยในกิเลสเลยคือกิเลสเลย เธอจะพ้นออกจากอำนาจของสิ่งต่างๆได้ไหมมันคืออัตตาทั้งหมด เพราะฉะนั้นส่วนนี้ต่างหาก ไม่ใช่ว่าไปพบจิตว่างแล้วก็คือจบพ้นเกิดพ้นตาย นะฮะจดจิตเดิมแท้แล้วทุกอย่างก็ไม่สำคัญไม่ใช่อย่างนั้นพวกมึงปัญญาอ่อนแล้วสอนกันนะ อย่างนั้นไตรลักษณ์มันจะมีความหมายทำไมวะพวกมึงพบจิตว่างมันไม่เกิดไม่ตายแล้วนี่จิตว่างพวกมึงอะ แล้วการสืบต่อของจิตมโนวิญญาณนี่แหละ พวกมึงคิดว่าอ๋อจิตนอกจิตในพวกมึงบ้าไปแล้วตีความมั่วไปหมดไม่มีจิตนอกจิตในมึงหลงปรุงแต่งหลงสัญญาสร้างสภาวะนู่นนี่ขึ้นมาสร้างภาษาขึ้นมาแล้วก็หลงว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก มีจิตนอกจิตในไอ้บ้าปัญญาอ่อน เออ มึงหลงกลน่ะ มายาจิตมึงอะ มันโดนความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มึงอะหลอกลวงอยู่ มึงพ้นออกจากตรงนี้ไม่ได้ มึงไม่เกิดปัญญาที่แท้จริงอะ พลิกออกมาไง แล้วมึงจะเห็นทั้งหมดว่า เย็ดเข้ มันไม่ได้มีการปฏิบัติหรือจิตว่งจิตว่างหาอะไรเลย มันก็รู้ทุกอย่างอะ แต่ไม่มีกูรู้ เออ แล้วมันก็ไม่รู้อะไรเลย แต่รู้ทุกอย่าง มันไม่จำอะไรเลย แต่มันจำได้ทุกอย่าง มันไม่คิดอะไรเลย แต่มันคิดได้ทุกอย่าง มันไม่มีเวทนาอารมณ์อะไรเลย แต่มันมีอารมณ์ มีเวทนาทุกอย่าง เห็นไหม โอเค จบแค่นี้แม่งลง TikTok ด้วย เออ แล้วไอ้พวก TikTok เนี่ย พวกมึงอะมาดูกูอะ ดูแล้วก็ชอบคอมเมนต์ไอ้พวกชาติหมา เออ คอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้ เลอะเทอะพวกมึงเนี่ย